ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มาให้ชมกันนะครับแล้วก็มีเปิดแบ่งปันนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานะครับเป็นเหรียญสาริกาลิ้นทองนะครับเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมเป็นซีลเดิมนะครับมีทั้งหมด4เหรียญนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสาริกา นะครับลิ้นทองเป็นกล่องข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับผม โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม หมายเลขนะครับ หมายเลขอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ปี 2565 นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูใกล้ๆนะครับ ผมลงกล้องให้ดู นี่ครับสิริจันโทนะครับ หมายเลข14717นะครับ ปี 2565 นะครับ สาริกาลิ้นทองนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ด้านเมตตามหานิยมด้านค้าขายด้านเจรจา นะครับ อื่นๆนะครับ มีครบทุกด้านนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทวัดโพสีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับใครสนใจก็ทักเข้ามาครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ไปนะครับเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับผม หมายเลขนะครับ หมายเลขอะไรนะครับลุ้นกันเลย หมายเลข1 1 5 3 8 3ไหมครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับผม15383นะครับ โอ้สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3แล้วนะครับผม ที่3เป็นหมายเลขอะไรนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขนะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม7 2 7 2อะไรเนี่ยครับเดี๋ยวนะ7217ไหมครับเดี๋ยวผมลองลงกล้องก่อนนะครับ ลงกล้องก่อน7217นะครับ นี่ครับใบหน้าหลวงปู่คมชัด นะครับสาริกาลิ้นทอง นะครับ โอเค เหรียญต่อไปนะครับ ซีนต่อไป สุดท้ายนะครับ กล่องที่4นะครับมาแกะกันเลย เป็นหมายเลขอะไรนะครับลุ้นกันเลยนะครับ หมายเลขนะครับหมายเลขอะไรมาลุ้นกันเลยพร้อมกัน หมายเลขอะไรเอ่ย ปึ๊บ เห็นไหมครับ โอ้หมายเลข114 สักครู่นะครับ 14150นะครับ14150สวยงาม นะครับเราส่องให้ดูกันอีก ชัดๆนะครับ ครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังเป็นยัน นะครับ นี่นะครับผม ก็สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมมีอยู่4เหรียญนะครับ แบ่งปัน4เหรียญนะครับใครทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ใครทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมเปิดอยู่นะครับที่เหรียญละ นะครับ650 บาท นะครับทักมา ได้เลยนะครับ650 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับ ใครทักมาก่อนได้ครับมี4เหรียญนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับด้านขวามือนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับหรือหลวงปู่นะครับอื่นๆที่จะมาเปิดแบ่งปันนะครับโปรดติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ